สวัสดีค่ะ มาพบกับ KinKaew9Shop อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตวิธีติดฟิล์มกันรอยหน้าจอให้เพื่อนๆดูกันนะคะ วันนี้เรานำฟิล์มขนาด 44 mm นะคะ มาสาธิตให้ดูกันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาสาธิตให้ดูด้วยกันทั้งหมด 2 แบบเนาะ ส่วนมากแล้วปกติฟิล์มก็จะมี 2 แบบนะคะ ที่เราใช้ทั่วไปนะคะ ก็จะมีเป็นฟิล์มตัวนี้เป็นฟิล์มอ่อนนะคะ คลุมทั้งหน้าจอ แล้วก็ตัวนี้มันจะมีหลายแบบหลายยี่ห้อนะคะ ถ้าตัวซองมันนะคะ แต่ว่าลักษณะตัวฟิล์มก็จะเหมือนกัน ถ้าซองนี้จะเป็นฟิล์มแข็งเนาะ จะติดเฉพาะตัวหน้าจอจะไม่คลุมขอบจอนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะว่าต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมแน่นอนละค่ะ ก็คือมีฟิล์มนะคะ ฟิล์มหน้าจอ แล้วก็ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์เสริมตัวช่วยนะคะ ก็จะมีเทปใสนะคะ ถ้าใครมีก็มีก็ได้ ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ผ้าเช็ด ผ้าเช็ดตัวนี้นะคะ ไม่มีก็ไม่เป็นไรเหมือนกันนะคะ จะเป็นผ้าเขาเรียกว่าผ้า เช็ดแว่นตาก็ได้นะคะ ผ้าที่มันไม่ค่อยจับฝุ่นนะคะ ตัวนี้เนาะ ค่ะ แล้วก็มาเริ่มเลยดีกว่านะคะ เรามาดูที่ เป็นฟิล์มอ่อนนะคะ แต่ว่าคลุมทั้งขอบจอเลยนะคะ ขนาด 44 mm นะคะ นี่แกะดูนะคะ ด้านในมีอะไรบ้างเอ่ย นี่นะคะ แกะออกมานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้คือผ้าที่เราใช้เช็ดหน้าจอนะคะ เขาก็จะมีมาให้นะคะ ฝั่ง wet นะคะ ก็คือผ้าเปียก ฝั่ง dry นะคะ ก็คือผ้าแห้ง wet ก็คือ1สีเขียวนี้นะคะ dry ก็คือ2นะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ เป็นตัวฟิล์มนะคะ ตัวฟิล์มที่เขามีมาให้ จะอยู่ในซองนี้นะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ step แรกนะคะ นี่ อันนี้ซองเก็บไว้ก่อนนะคะ ยังมีประโยชน์อยู่ นี่เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะคะ ว่าประโยชน์ของมันไว้ใช้ทำอะไร มาเริ่มกันเลยนะคะ เขาบอกว่า step ที่1นะคะ ให้แกะ นี่นะคะ ผ้าเปียก ตัวผ้าเปียกตัวนี้สีเขียว1นะคะ แกะออกมานะคะ ตัวผ้าเปียก ฉีกออกมาเลยค่ะ แล้วก็เอามาเช็ดทำความสะอาดหน้าจอก่อนนะคะ อันนี้คือผ้าเปียกตัวนี้จะไม่ใช่แบบเปียกมากจนชุ่มนะคะ ก็จะเป็น หมาดๆเนาะ นี่นะคะ เช็ดเลยค่ะ เช็ดที่หน้าจอนาฬิกาของเราให้สะอาดเลยนะคะ เช็ดให้ทั่วขอบจอเลยนะคะ พอเช็ดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ผ้าเปียกเสร็จเรียบร้อย ก็จะตามด้วย นี่นะคะ 2 ก็คือผ้าแห้งนะคะ dry สีชมพูนะคะ ตัวนี้แกะออกมาเลยค่ะ แล้วก็ คลี่ออกมาเช็ดเลยค่ะ เช็ดเช็ดเช็ด เช็ดหน้าจอให้แห้งเลยนะคะ เช็ดให้ทั่วเลยนะคะ ทั้งขอบจอด้านข้างๆเลย เพราะว่าฟิล์มที่เป็นฟิล์มตัวฟิล์มอ่อนตัวนี้ค่ะ มันจะคุมลงไปถึงขอบจอเลย ตรงนี้เราต้องเช็ดเนี่ยค่ะ เช็ดเลย ทั้งขอบจอเลย อันนี้คือสะอาดแล้วนะคะ ปึ๊บ แล้วก็วางลงไปนะคะ เช็คดูอีกทีนึงว่ามีฝุ่นมีอะไรไหมนะคะ ทีนี้ ที่แอดมินบอกว่าถ้าใครมีเทปใสก็จะเป็นตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะว่าใช้ทำอะไรนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีนะคะ พอเช็ดเสร็จเรียบร้อยเช็คว่ามีฝุ่นหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็คือสเต็ปต่อไปก็คือเป็นการแปะฟิล์มลงไปเลยนะคะ แต่ว่า เทคนิคที่เราจะใช้ก็คือถ้าใครมีเทปใสนะคะ จะช่วยให้ฝุ่นที่หน้าจอค่ะ ออกได้เกลี้ยงนะคะ ดึงเทปใสออกมาเลยค่ะ แล้วก็ แปะลงไปอย่างนี้เลย อันนี้ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ แต่ถ้าใครมีนะคะ ก็เตรียมไว้ก็ดีนะคะ นี่ แปะลงอย่างนี้เลยค่ะ แปะคลุมทั้งหน้าจอเลยนะคะ ก็ดึง ปึ้งออกมา นี่คือมันจะช่วยดึงในส่วนของฝุ่นเล็กๆที่เรามองไม่เห็นนะคะ นี่สะอาดเรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะ มาถึง วิธีที่ยากที่สุด ที่คิดว่าทุกคนก็คิดว่าตัวนี้น่าจะยากที่สุดนะคะ สเต็ปการติดฟิล์มนะคะ ต้องดูให้ดีนะคะ เขามีเขียนบอกไว้นะคะ อันนี้คือ นี่ค่ะ 1 หมายเลข1 เขียนว่า black นะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งหมายเลข2 เขียนว่าฟอนต์นะคะ ลูกค้าบางท่านนะคะ ด้วยความที่รีบเนาะไม่ได้อ่านวิธีการใช้งานแบบละเอียดนะคะ ก็จะเห็นว่าฟอนต์คือด้านหน้าก็ดึงปักออกมาทันทีเลยนะคะ สรุปแล้วนะคะคือเสียเลยนะคะ ใช้ไม่ได้คือสเต็ปแรกนะคะ เราต้อง ทำตามลำดับที่เขาบอกให้เลยนะคะ ก็คือดึงด้านที่1ก่อนนะคะ 1คือ black นะคะ ดึงออกมาเลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ เห็นไหมเอ่ย ชุบ นี่นะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ถ้าเป็นฟิล์มตัวนี้นะคะ จะค่อนข้างบางมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นกันไหม มันจะบางมากเลยนะคะ บางท่านลูกค้าบางท่านนะคะ ได้ไปไม่ได้สังเกตนะคะ คือจะดึงออกมาแล้วก็จะบอกว่า ไม่เห็นมีฟิล์มติดมาเลย ที่จริงคือฟิล์มมันจะติดอยู่ที่แผ่นสีเหลืองนะคะ อันนี้นะคะ ด้าน back ตัวนี้ที่เราดึงออกมานะคะ อันนี้ก็คือทิ้งไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ฟิล์มมันจะติดอยู่ตรงนี้ ซึ่งถ้ามองด้วยตาเปล่าอาจจะมองไม่เห็นแต่ต้องสังเกตนิดนึงนะคะ พอเราดึงด้าน back ออกมาแล้วนะคะ ก็จะเหลือด้าน front ตัวนี้นะคะ ด้าน front เนี่ยค่ะ คว่ำลงไปเลยค่ะ คว่ำลงไปที่หน้าจอของเราเลยนะคะ อันนี้แล้วแต่ความถนัดนะคะ ของลูกค้าบางท่านอาจจะไล่จากด้านบนลงล่างหรือล่างขึ้นบน อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดเลยนะคะ แต่ก็คือให้ด้านใดด้านหนึ่งเป็นหลักนะคะ อันนี้คือกะระยะให้ดีนะคะ ระยะคุมหน้าจอของเรานะคะ กะให้ดีพอดีขอบนะคะ กะให้พอดีขอบนะคะ อันนี้นะคะที่แอดมินบอกว่าให้เก็บไว้นี่ค่ะ ประโยชน์ของมันอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นเทคนิคนะคะ แล้วเราก็จะใช้ตัวนี้นะคะ รีดไปเลยค่ะ เป็นการไล่ฟองอากาศอย่างดีเลย ปึ๊บ ปล่อยลงไปก่อนนะคะ นี่ พอลงมาอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ อันนี้คือเรายังเห็นเป็นฟองอากาศอยู่เนาะ พอเราติดลงไปแล้วนะคะ ให้เราดึงด้านนี้นะคะ ด้าน front นะคะ ด้าน front คือเลข2นะคะ จะอยู่ด้านบนอันนี้นะคะ ค่อยๆดึงออกนะคะ ค่อยๆดึงออก เนี่ยค่ะ เห็นไหมเอ่ย มันจะเป็นฟิล์มเล็กๆเนี่ย เดี๋ยวแอดมินจะแงะให้ดู เนี่ยค่ะ พอเราค่อยๆดึงออกเนี่ยค่ะ มันจะเห็นเป็นฟิล์มใสๆเล็กๆนะคะ นี่ อันนี้คือฟิล์มที่เราจะติดนี่คือติดที่มันลงไปที่หน้าจอแล้วนะคะ อันนี้เห็นไหมเอ่ย เนี่ย คือมันใสมากนะคะ จนแบบมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น นี่ค่ะ ให้ดูเป็นเงาเนี่ยนะคะ ถ้าด้านข้างจะเห็นเนาะ แล้วก็ ดึงเลยค่ะ ปรื๊ด อันนี้นะคะ เรียบร้อย อันนี้คือมีติดตัวฟิล์มลงไปแล้วนะคะ นี่นะคะ เห็นกันไหมเอ่ย นี่ สังเกตไหมคะว่าเนี่ย เรายังเห็นเป็นฟองอากาศอยู่นะคะ เราก็ค่อยๆไล่นะคะ เห็นกันไหมเนี่ยค่ะ กล้องเราก็ไม่ค่อยโฟกัส มันจะเป็นเงาเงาเนาะ นี่นะคะ แล้วเราก็ค่อยๆไล่ฟองอากาศออกไปนะคะ พอติดลงไปแล้ว คือการไล่ฟองอากาศก็คือต้องไล่ให้มันเป็นสเต็ปนะคะ ถ้าเราจะไล่ไปด้านไหนเราก็ ค่อยๆไล่ไปนะคะ เราจะไม่ ไล่มั่วกันนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราไล่กลับไปกลับมามันจะไล่ยากนะคะ นี่ค่ะ บางท่านนะคะติดไปแล้วเนี่ย เห็นไหมคะ ยังเห็นเป็นฟองอากาศอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวช่วยของเรายังช่วยได้อยู่เนาะ นี่เลย ใช้เทปใสนะคะ คือถ้าเราจะเอามือดึงออกมาเลยเนี่ย มันก็จะลำบากนิดนึง เราแกะเทปใสออกมานะคะ นี่เป็นชิ้นๆ ติดเข้าไปที่หน้าฟิล์มนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นค่ะ ค่อยๆดึงขึ้นนะคะ อาจจะลำบากนิดนึง แปะลงไปนะคะ นี่นะคะ เราจะยังเห็นเป็นฟองอากาศอยู่นะคะ เนี่ยเราก็จะใช้ตัวช่วยของเรานะคะ เทปใสนะ แปะลงไปเลย แล้วก็ดึงฟิล์มขึ้นมาใหม่ได้เลยนะคะ ดึงขึ้นมานะคะ นี่ แล้วก็ใช้ตัวนี้เลยค่ะ ถ้าใครมีการ์ดมีอะไรอย่างนี้ก็ใช้ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้คือเราทำให้ดูแล้วว่าใช้ตัวนี้ก็ได้แทนการ์ด ถ้าเราไม่มี ก็ไล่ไปเลยค่ะ ปื๊ด เรียบร้อยสวยงาม นี่แทบจะมองไม่เห็นเลยเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เห็นไหม แล้วก็ใช้ทิชชู่หรือว่าใช้ผ้าที่เขาให้มาก็ได้นะคะ มาไล่อีกทีหนึ่งเนาะ เป็นผ้าที่เป็นตัวผ้าแห้งนะคะ แล้วก็ไล่เลย เช็ดหน้าจอให้เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้จะ แล้วก็ ไล่ด้านข้างนิดนึง นี่ อันนี้คือเป็นตัวฟิล์มอ่อนนะคะ ตัวฟิล์มอ่อนนี่คือจะคลุมลงมาทั้งขอบจอเลยนะคะ นี่เราก็เช็คความเรียบร้อยนะคะ ตัวไหน ที่มันยังไม่เข้าขอบนะคะ เราก็ใช้นิ้วมือของเรากด รีดลงไปได้เลยนะคะ เรียบร้อยเลย นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของฟิล์มหน้าจอที่เป็นแบบฟิล์มอ่อนนะคะ ฟิล์มอ่อนคลุมหน้าจอตัวนี้มันก็จะดีตรงที่มันคลุมลงทั้งตัวขอบจอเลยนะคะ เนี่ย คือที่จริงถ้าเราทราบเทคนิคในการติดมันก็จะติดไม่ยากนะคะ แต่ว่ามันก็ต้องใช้สมาธินิดนึงนะคะ อันนี้คือติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้จะมองแทบไม่เห็นเลยว่าติดฟิล์มแล้วนะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้วสำหรับฟิล์มอ่อนนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาสาธิตวิธีการติดฟิล์มที่เป็นตัวฟิล์มแข็งกันบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาติดเป็นตัวฟิล์มแข็งให้ดูกันนะคะ ตัวหน้าซองอะค่ะ แต่ละยี่ห้อมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แต่เราจะมาเปิดดูข้างในนะคะ ลักษณะตัวฟิล์มว่าฟิล์มอ่อนกับฟิล์มแข็งคลุมหน้าจอ เอ้ย ฟิล์มอ่อนคลุมหน้าจอกับฟิล์มแข็งนี่มันต่างกันยังไง ในส่วนของผ้าที่ใช้เช็ดเหมือนกันนะคะ มีผ้าเปียกผ้าแห้งมาให้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มาดูตัวฟิล์มนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะตัวฟิล์มแข็งจะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวฟิล์มแข็งคือวิธีการติดเหมือนกันเลยค่ะ 1นะคะ ก็คือด้าน back นะคะ 2 ก็คือด้าน front นะคะ มันจะต่างกันที่ตัวฟิล์มอะค่ะ ตัวนี้ก็จะแข็งกว่านิดนึง แล้วก็เวลาที่เราแปะเข้าไปที่หน้าจอค่ะ เห็นไหมคะ สังเกตไหมเอ่ย มันจะคลุมแค่ตัวหน้าจอเฉยๆนะคะ จะไม่ได้คลุมลงไปที่ขอบจอนะคะเนี่ยค่ะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าตัวฟิล์มแข็ง ถ้าเท่าที่แอดมินเคยติดมานะคะ ตัวนี้จะติดง่ายกว่าตัวฟิล์มอ่อน แต่ว่าก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนเนาะ ความยากง่ายการติดฟิล์มตรงนี้นะคะ ต้องใช้เทคนิคนิดนึงเนาะ เรามาลองติดตัวนี้ให้ดูกันนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ แกะตัวนี้นะคะ แกะผ้าเปียกออกมาก่อน เบอร์1นะคะ แกะเลย แกะออกมาแล้วก็ step เดิมเหมือนกันเลยค่ะ วิธีการติดเหมือนกันนะคะ เช็ดทำความสะอาดหน้าจอนะคะ เช็ดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ลักษณะของผ้าเปียก มันก็จะมีเหมือนมีน้ำนิดนึงนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ เห็นเป็นเงาน้ำเนาะ เนี่ยค่ะ เวลาเช็ดทำความสะอาดให้หมดเลยนะคะ มันจะไม่ได้เปียกมากนะคะ มันจะแบบแค่หมาดๆเนาะ เนี่ยเราเช็ดมันก็จะแห้งไป เสร็จแล้วนะคะ ทำความสะอาดหน้าจอด้วยผ้าเปียกเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยผ้าแห้งเหมือนเดิมค่ะ ผ้าแห้งนะคะ เช็ดเลย เช็ดให้ทั่วหน้าจอเลยนะคะ เช็ดได้เลย อันนี้คือแห้ง เช็ดให้แห้งเลยนะคะ เช็ดให้สะอาดเลย อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะ เหมือนเดิม ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ไม่มีตัวเทปนะคะ เทปใสจะมาแปะอีกรอบนึง ก็เช็ดนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้มันแห้งสนิทนะคะ เนี่ย แล้วก็ใช้ตัวฟิล์มมาติดได้เลย แต่ว่าถ้าใครมีก็เหมือนเดิมค่ะ อันนี้เป็นเทคนิคของเรานะคะ ถ้ามีก็ใช้เลยค่ะ มันก็จะช่วยเก็บฝุ่นเม็ดเล็กๆที่มันติดอยู่ ตามหน้าจอที่เราเช็ดไม่ออกหรือว่ามองไม่เห็นนะคะ นี่ คุมเรียบร้อย แล้วก็ดึงเลยค่ะ ดึงปุ๊บออกนี้เลย ฝุ่นเม็ดเล็กๆที่เรามองไม่เห็นมันก็จะหลุดติดออกมานะคะ พอเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ สเต็ปเหมือนเดิมเลยนะคะ ตามที่เขาเขียนบอกเลยนะคะ ด้านที่1นะคะ คือด้าน back ด้านที่2คือด้าน front ก็คือแกะตัวด้านที่1ออกนะคะ ปึ๊บ แกะออกเลย แกะด้านที่1ออกนะคะ แล้วก็แปะลงไปค่ะ เหมือนเดิม วัดระยะ ขอบให้พอดีกับขอบนะคะ เห็นไหมเอ่ย แตะนิดนึงให้พอดีกับขอบนะคะ แล้วก็ไล่เลยค่ะ จะใช้นิ้วของเราหรือว่าใช้ตัว การ์ดนะคะ ไล่ได้ ถ้าใครไม่มีก็ เหมือนเดิมค่ะ ใช้ตัวนี้ ที่แอดมินทำ ไล่ได้เลยนี่ค่ะ พอแปะลงไปปุ๊บ ครั้งแรกนะคะ มันอาจจะยังดูว่ามีฟองอากาศมีอะไรอยู่ ก็ไล่ไล่ไปนะคะ สามารถไล่ได้ก่อนที่เราจะดึงตัวแผ่นที่2ออกนะคะ ไล่ได้เลย เนี่ยค่ะ ลักษณะความต่างของฟิล์มแข็งเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ มันจะถึงแค่หน้าจอเนาะ มันจะไม่ได้คุมลงไปทั้งขอบจอ แต่ว่ามันจะติดง่ายกว่านะคะ คืออันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของลูกค้าแต่ละคนเลย เนี่ยค่ะ เราสามารถไล่ได้ ใช้มือไล่ก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่า มีการ์ดหรือว่ามีใช้ตัวซองก็ได้ค่ะ ก็คือไล่ฟองอากาศไปเลยเนาะ ให้มันออกตามขอบต่างๆ เนี่ยค่ะ ตัวฟอนต์นะคะ ตัวที่2เนี่ยยังติดอยู่ใช่ไหมคะ พอเราไล่ฟองอากาศเสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงเลยค่ะ ปึ๊บเลย ดึงออกมาเลยค่ะ นี่ อันนี้คือดึงออกมาแล้ว ตัวนี้คือไม่ได้ใช้นะคะ ฟิล์มมันติดไปที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ พอดึงออกมาเรียบร้อยนะคะ เราจะไล่ฟองอากาศอีกนิดนึงนะคะ ใช้ตัวนี้ละค่ะ ใช้ตัวซองของมันเลยก็ได้ค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นรอยนะคะ ไล่ไปเลย หรือว่าจะใช้ผ้านะคะ ผ้าที่เป็นตัวผ้าแห้งอะค่ะ เช็ดเลยก็ได้ค่ะ ชึบชึบ ถ้าเป็นตัวฟิล์มแข็งก็จะติดง่ายหน่อยนะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีข้อด้อยอยู่นิดนึงก็คือมันจะไม่คลุมทั้งจอนะคะ มันจะได้แค่ตัวหน้าจอ อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว นี่ ถ้าใครมีผ้าก็ใช้ผ้าเช็ดก็ได้นะคะ เช็ดเลย ชึบ เช็ดให้สะอาดเลยนะคะ เป็นการไล่ฟองอากาศออกจากหน้าจอด้วย เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ตัวนี้จะเป็นฟิล์มแข็งเนาะ เนี่ยค่ะ เห็นกันไหมเอ่ย ก็จะเป็นขอบๆขึ้นมาตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นฟิล์มแข็งมันจะไม่ได้คุมทั้งหน้าจอเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะมองเห็น ถ้าเกิดว่าเราติดไม่สนิทเราก็สามารถเอามือเนี่ยค่ะ ไล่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 ตรงฟองอากาศได้เลยนะคะ ก็เรียบร้อยทั้งสองแบบแล้วนะคะเรามาดูเทียบกันดูนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวฟิล์ม ตัวเครื่องสีแดงเนี่ยจะเป็นติดฟิล์มที่เป็นฟิล์มอ่อนที่มันคุมลงไปถึงขอบจอเลยนะคะ อันนี้ก็คือแบบ จะเรียบไปเลยค่ะ เรียบกับตัวขอบจอไปเลยเนี่ยค่ะ ลักษณะมันจะคุมมาถึงด้านข้างตรงนี้เลยนะคะ อันนี้คือเป็นฟิล์มแบบอ่อนนะคะ คุมหน้าจอทั้งหมด แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นแบบแข็ง อันนี้เป็นฟิล์มแข็ง เห็นกันเนี่ยค่ะ มันจะไม่คุมหน้าจอทั้งหมดเนาะเนี่ยค่ะ มันจะคุมได้เฉพาะหน้าจอนะคะแอดมินพูดผิด มันจะคุมได้เฉพาะหน้าจอ แต่ว่ามันจะไม่คุมตัวขอบด้านข้างนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะไม่ถึงตัวขอบนะคะ ด้านบนนะคะ ตัวสีดำนะคะ ตัวนี้จะเป็นแค่แบบ ตัวฟิล์มแข็ง ที่ติดเฉพาะตัวหน้าจอ ส่วนด้านล่างจะเป็นฟิล์มตัวฟิล์มอ่อนนะคะ ที่คุมลงทั้งหมดเลยนะคะ เรียบไปกับหน้าจอทั้งขอบเลยนะคะ ถึงขอบเลย ก็เรียบร้อยนะคะ วิธีสาธิตการติดฟิล์มนะคะ ก็มีเทคนิค ที่แตกต่างกันเนาะ แต่ว่าหลักๆแล้ววิธีการติดฟิล์มนะคะ ทั้งสองแบบก็คือเหมือนกันเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามช่องของเรานะคะ วันนี้เราก็ขอฝากนะคะ รบกวนทุกๆคนนะคะ ร่วมเป็นกำลังใจให้กับทางร้าน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาหรือว่าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถกดคลิกเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ เราจะมีทั้งช่องทางเพจช่องทาง YouTube LINE แอดอะไรเราจะทิ้งไว้ที่ด้านล่างนะคะ สามารถกดไปติดต่อหรือว่าจะมีเบอร์โทรอะไรเราทิ้งไว้ให้หมดเลยเนาะขอบคุณมากๆนะคะ